ก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับต้นกระถินนะครับ หรือว่ากระถินไทยนะครับ กระถินนะครับกระถินนี่มีชื่อท้องถิ่นนะครับว่ากระเซ็ดโคกนะครับ หรือกระเซ็ดบกนี่แถวราชบุรีนะครับ เรียกแล้วก็กระตงกระถินกระถินน้อยกระถินบ้าน ผักก้านถิน นี่แถวสมุทรสงครามนะครับ เรียกแล้วก็ผักก้านถิน นะครับ เชียงใหม่นะครับ ผักหนองบกนะครับ ภาคเหนือนะครับกระถินไทยกระถินบ้านกระถินดอกขาวนะครับ แล้วก็กระถินหัวงอกนะครับ นี่ภาคกลางนะครับ ต่อเบาสตอเทศสตอบ้านนะครับ ภาคใต้นะครับ หรือว่ากระถินยักษ์นะครับ ลักษณะของกระถินนะครับ ก็ต้นกระถินนะครับ ก็ มีถิ่นกำเนิดนะครับ ที่ แถบอเมริกานะครับ เขตร้อนในหมู่เกาะมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ มีการนำเข้ามาปลูกในประเทศไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ เนื่องจากต้นกระถินนี่เป็นพืชขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับ จึงพบได้ทั่วนะครับ จัดเป็นไม้พุ่มนะครับ หรือไม้ต้นขนาดเล็กมีขนาดสูงประมาณ 3-10 เมตรนะครับ ไม่ผลัดใบนะครับ ลักษณะทรงต้นเป็นเรือนยอดรูปไข่หรือกลม เปลือก ต้นมีสีเทานะครับ และมีปุ่มนูน ของรอยกิ่งก้านที่หลุดร่วงไปนะครับ การขยายพันธุ์นะครับ ใช้วิธีใช้เมล็ดนะครับ เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุย หรือในดินเหนียว อุ้มน้ำได้ดีนะครับ สำหรับ ใบกระถินนะครับ นั่นก็คือใบกระถินเนี่ยประกอบด้วยขนนก2ชั้นนะครับ แล้วก็สลับ กันนะครับ ยาวประมาณ 12.5 ถึง 25 เซนติเมตรนะครับ แกนกลางใบนี่ประกอบมีขนนะครับ ใบแยกแขนงประมาณ 3-19 คู่นะครับ เรียงตรงข้ามกันนะครับ มีความยาวประมาณ 5-10 เซนติเมตรนะครับ ส่วนใบย่อยมีประมาณ 5-20 คู่นะครับ เรียงตรงข้ามกันนะครับ ลักษณะของใบย่อยเป็นรูปขนาน มีความกว้างประมาณ 2.5 มิลลิเมตรนะครับ ถึง 0.6 ถึง 2 เซน 2.1 เซนติเมตรนะครับ โคนใบเบี้ยวนะครับ ปลายใบแหลมนะครับ ขอบใบมีขนนะครับ ส่วนดอกกระถินนะครับ มีสีขาวนะครับ ออกดอกเป็นช่อนะครับ แบบกระจุกแน่นตามง่ามใบนะครับ และปลายกิ่ง นะครับ มีประมาณ 1-3 ช่อนะครับ ส่วนฝักกระถินนะครับมีลักษณะแบนนะครับเป็นปลายฝักแหลมนะครับโคนสอบนะครับ ฝักเมื่อแก่ครับจะแตกตามยาวนะครับ ฝักนะครับมีความยาวประมาณ 10-20 เซนติเมตรนะครับ เมล็ดกระถินนะครับมีลักษณะเป็นรูปไข่แบนกว้างนะครับสีน้ำตาลเป็นมันนะครับเมล็ดกระถินเมล็ดแก่นะครับ สำหรับสรรพคุณของกระถินนะครับใช้เป็นยาอายุวัฒนะ กระถินมีฟอสฟอรัสสูงนะครับจึงช่วยเสริมสร้างและบำรุงกระดูกนะครับ สำหรับการบำรุงกระดูกนี่ใช้ยอดอ่อนฝักอ่อนเมล็ดนะครับ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนี่ใช้ยอดอ่อนนะครับ ใช้รักษาโรคความดันโลหิตสูงนี่ใช้ยอดอ่อนนะครับแล้วก็กระถินอุดมไปด้วยวิตามิน A นะครับจึงช่วยบำรุงสายตาได้นะครับนี่ยอดอ่อนนะครับ ช่วยบำรุงหัวใจนะครับนี่ฝักอ่อนแล้วก็ยอดอ่อนนะครับ ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับนะครับนี่คือเมล็ดแก่นะครับช่วยทำให้เจริญอาหารนะครับฝักอ่อนยอดอ่อนนะครับ ช่วยแก้อาการร้อนในกระหายน้ำนะครับนี่ก็ฝักอ่อนยอดอ่อนนะครับ ช่วยแก้เกล็ดกระดี่ขึ้นตานะครับนี่ดอกนะครับ ช่วยแก้อาการท้องร่วงนะครับนี่ใช้ฝักนะครับเมล็ดกระถินใช้เป็นยาถ่ายพยาธิตัวกลมนะครับสำหรับผู้ใหญ่ให้ใช้ครั้งละ 25-50 กรัมนะครับส่วนเด็กให้ใช้ 5-20 กรัมต่อวันนะครับ โดยใช้รับประทานขณะท้องว่างนะครับ ในตอนเช้าประมาณ 3-5 วันนะครับ อันนี้เมล็ดนะครับ ช่วยขับลมในลำไส้นะครับใช้เมล็ดแก่นะครับ ใช้ขับฤดูขาวของสตรีนะครับเมล็ดแก่ครับ ช่วยลดการเกิดนิ่วในกระเพาะอาหารนะครับนี่ยอดอ่อนฝักอ่อนเมล็ดนะครับ ดอกกระถินช่วยบำรุงตับแล้วก็ช่วยบำรุงไตบำรุงตับนะครับนี่ก็เมล็ดแก่นะครับส่วนดอกกระถินช่วยบำรุงตับก็คือใช้ดอกนะครับ แล้วก็ฝักกระถินนะครับเป็นยาฝาดสมานนะครับ ใช้ห้ามเลือดนะครับนี่ก็ใช้ฝักเปลือกนะครับ หมายเหตุนะครับใบอ่อนยอดอ่อนและดอกมีรสมันนะครับเมล็ดอ่อนมีรสมันอมหวานเล็กน้อยนะครับรากมีรสจืดเฝื่อนนะครับส่วนเปลือก มีรสฝาดนะครับ นะครับสำหรับ ประโยชน์ของกระถินนะครับยอดอ่อนกระถินนี่ฝักอ่อนและเมล็ดนะครับใช้รับประทานนะครับเป็นผักได้นะครับ โดยยอดใบนะครับ ใช้รับประทานร่วมกับน้ำพริกส้มตำหรือยำหอยนางรมนะครับส่วนเมล็ดอ่อนชาวอีสานใช้ผสมในส้มตำมะละกอนะครับ หรือรับประทานกับส้มตำส่วนชาวใต้ใช้เมล็ดอ่อนและใบอ่อนรับประทานร่วมกับ หอยนางรมนะครับ ใบยอดฝักและเมล็ดนะครับ สามารถนำไปใช้เป็นอาหารสัตว์ เช่นวัวควายไก่แพะแกะได้นะครับ ใบกระถินอุดมไปด้วยธาตุ ไนโตรเจนนะครับ และเกลือโพแทสเซียมนะครับ สามารถนำมาใช้ทำเป็นปุ๋ยหมักได้นะครับ เมล็ดสามารถนำมาใช้เป็นเครื่องประดับได้หลายชนิด เช่นเข็มกลัดสายสร้อยเข็มขัดนะครับ ลำต้นและเนื้อไม้กระถินนะครับ สามารถนำมาใช้ ทำด้ามอุปกรณ์เครื่องมือทำการเกษตรนะครับทำฟืนเผาทำถ่าน และ ได้น้ำส้มควันไม้นะครับ เปลือกต้นกระถินนะครับ ให้เส้นใยที่สามารถนำไปใช้ทำเป็นกระดาษได้นะครับ แต่คุณภาพไม่ดีนัก เปลือกต้นกระถินสามารถนำไปย้อมสีเส้นไหมได้นะครับ โดยเปลือกต้นแห้ง3กิโลสามารถย้อมเส้นไหมได้1กิโลนะครับ โดยจะให้สีน้ำตาลนะครับ สายพันธุ์กระถินนั้นที่ทำการปรับใหม่จะมีขนาดลำต้นสูงกว่าพันธุ์เดิมนะครับ หรือ เรียกว่ากระถินยักษ์นะครับ ใช้ปลูกเพื่อเป็นแนวรั้วบ้านแนวกันลม แล้วก็ใช้บังแสงแดดนะครับ เหมาะในการรักษาดูแลต่ำนะครับ และต้นกระถินยังมีความแข็งแรงเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ ตามคติเชื่อในตำราพรหมชาติฉบับหลวงกล่าวว่ากระถินเป็นไม้มงคลที่ควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ โดยนำมาปลูกร่วมกับต้นสารพีนะครับ มีความเชื่อว่าช่วยกันป้องกันเสนียดจันไรนะครับ สำหรับการ เลือกซื้อและการเก็บรักษากระถินนะครับ ควรเลือกซื้อยอดกระถินหรือฝักอ่อนนะครับ ที่มีความสดใหม่และไม่เหี่ยวนะครับ ส่วนวิธีการเก็บรักษานั้นนะครับ กระถินนะครับ ที่ได้มาห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ให้ดีนะครับ แล้วนำมาใส่กล่องพลาสติกนะครับ แล้วปิดฝาให้สนิท เก็บเข้าชูด ตู้แช่เย็นในช่องผักนะครับ จะสามารถเก็บได้นานขึ้นนะครับ โทษของกระถินนะครับ เนื่องจากกระถินมีสารที่เป็นพิษนะครับ นั่นก็คือสารลิวซีนีนนะครับ หากสัตว์กระเพาะเดียวกินใบกระถินในปริมาณสูงนะครับ อาจทำให้ขนร่วงและเป็นหมันได้นะครับ แต่ยังไม่มีรายงานความเป็นพิษเนื่องจากการกินกระถินในคนและ ยังมีรายงานว่ากระถินเป็นพืชที่มีคุณสมบัติช่วยดูดธาตุซีลีเนียมจากดินเหมาะ มาสะสมไว้ได้มากนะครับ จึงอาจทำให้เกิดพิษ เนื่องจากธาตุนี้ได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ต้นกระถินนะครับ ก็ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ได้ดูเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรนะครับ ที่ช่องติ๊กคนบ้านๆนะครับ ได้นำมาเสนอนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ